แผ่นเกมแผ่นนี้นะครับเป็นแผ่นเกม Dokapon Kingdom นะครับเป็นภาคของ อาภาษาอังกฤษนะครับของอเมริกา ใช้เล่นกับเครื่อง พี เอส ทู นะครับ ตัวแผ่นผมทำการแก้ไขใส่ให้มีโปรแกรม cheat code อยู่ในแผ่นพร้อมกับตัวเกมแล้วนะครับ ดังนั้นต้องติดตั้งโปรแกรม cheat code ใส่ memory card พี เอส ทู คุณก่อนนะ แล้วถึงจะใส่สูตรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับเสียบ mem save ของคุณเลยนะครับ เข้าไปที่ช่อง save พี เอส ทู ช่องแรกแล้วก็ใส่แผ่นปกติได้เลยครับ พื้นที่ในการเซฟเกมนะครับใส่โปรแกรม cheat code โกงนี่นะครับ ควรจะมีอยู่ประมาณสัก ห้าร้อยหกสิบ เค บี นะ เพราะว่าต้องใช้พื้นที่ในการลงโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมลงแล้วลบได้ครับ หรือจะลงใหม่ก็ได้ครับ เพราะสามารถลงจากแผ่นได้เลย ส่วนสูตรโกงก็จะมีประเภทแบบเงินเต็มแต่เป็นเฉพาะคนที่หนึ่งนะ แล้วก็เลือดไม่ลด อันนี้เฉพาะคนที่หนึ่งหรือแล้วก็พวกอาชีพครบก็จะเป็นของคนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อันนึงก็คือสามารถกำหนดช่องตาเดินได้ว่าเราต้องการเดินกี่ช่องกี่ช่องลงที่ช่องไหน อันนี้สามารถกำหนดได้นะครับ อันนี้สูตรที่ที่ลงไว้นะครับ อันนี้คือตัวเกมนะครับ ก็คือถ้าเข้าเล่นเกมก็คือเข้าที่ตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือโปรแกรม Action Replay ก็คือ Cheat Code นะครับ แต่ ตอนแรกยังไม่สามารถที่จะเข้าเล่นได้เลยนะเข้าไปใช้ Cheat Code ได้เลยนะครับ ให้เลื่อนมาที่ Cheat Code ก่อนครับ แล้วก็กดปุ่มกากบาทได้เลย นะครับ ตอนแรกเรายังไม่สามารถเข้าไปแล้วเล่นได้ใช้ cheat code ได้เลย ต้องติดตั้งเข้าไปก่อน ก็หมายถึงเอาโปรแกรมไปใส่ mem save คุณก่อนนะครับ แล้วพออีกครั้งหนึ่งมากดเข้าที่ตรงนี้ มันจะไม่ต้อง มาเข้าหน้าติดตั้งตรงนี้แล้วนะครับวิธีติดตั้งก็คือเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ก็เลือกที่ ซี ดี เอฟ เอส นะครับ ขั้นตอนตรงนี้จะอยู่ด้านหลังของปกนะครับ ผมจะมีไว้ในนี้ให้ เลื่อนนะครับ สีแดงนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมในคลิปเห็นไหมนะครับ เลื่อนมาสีแดงที่ ซี ดี เอฟ เอส นะครับ แล้วกดวงกลมเข้าไปนะครับ ตามที่มันเขียนวงกลมโอเคเลยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นคำว่า Dokapon Kingdom จุดหรือ .psu เอาอันนี้เลยครับ นะครับ ใช้อันนี้เลย อันอื่นไม่ต้องไปสนใจครับ เลื่อนสีแดงมาที่ .psu นะครับ Kingdom ถ้าหาอะไรไม่เจอก็ดูด้านท้ายก็ได้ครับ .psu นะครับ เลื่อนสีแดงมา แล้วก็กด อาร์ หนึ่ง ครับ กด อาร์ หนึ่ง มันอยู่ที่ Copy นะครับ เราก็กดวงกลมได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวจุดสีเขียวตรงนี้จะขึ้นมา อ่า เห็นไหมครับ จุดสีเขียวขึ้นมาแล้ว กดสามเหลี่ยมหนึ่งครั้งเพื่อถอยหลังกลับหนึ่งตาครับ อ่า จะกลับมาจุดนี้นะครับ เลือกมาที่ เอ็ม ซี ศูนย์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดวงกลม เอ็ม ซี ศูนย์ ก็คือช่องเซฟที่เราเสียบนั่นแหละครับ ช่องแรกนะครับ ถ้าเสียบช่องสองก็ เอ็ม ซี หนึ่ง นะครับ อันนี้คือพวกไฟล์ที่อยู่ใน mem save ของเรานั่นแหละครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ เมื่อเข้ามาแล้วกด อาร์ หนึ่ง เลยครับ ให้เราเลือกมาคำว่า พี ยู เอส อ่า พี ยู เอส Paste นะครับ ตรงนี้นะ เลื่อนมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ ขึ้นด้วย พี เอส ยู Paste นะครับ เห็นไหม ส่วนอันอื่นไม่ใช่ เราเอาต้องการอันตัวขึ้นด้วย พี เอส ยู ตรงนี้นะ เอาลูกศรเลื่อนมาแล้วก็กดวงกลมได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้มันกำลังจะก๊อปไฟล์ติดตั้งเข้าไปใน อ่า ตัว เมม Memory Card ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมีพื้นที่เหลืออยู่ประมาณสักห้าร้อยกว่า ห้าร้อยหกสิบ ได้นะ อันนี้ผมประมาณให้นะครับ อ่า มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เห็นไหม Dokapon Kingdom นะครับ อ่า อันนี้คือเข้ามาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนมีเท่านี้เอง จบแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เราจะมาใช้กันนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ทำแค่ครั้งเดียวครับ ตราบใดถ้าคุณยังไม่ลบตัวไฟล์ตัวนี้ออกจากเมมเซฟคุณ คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาลงแบบนี้อีกแล้วนะครับ สามารถกดใช้งานได้เลยนะ อ่ะ ใส่แผ่นปกตินะครับ ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วอ่ะผมมาเลือกที่ cheat code เลยนะครับ ถ้าเกิดผมไม่อยากโกง ผมก็เลือกอันแรกเลย ตอนนี้ผมจะมาเล่นโกงแล้วนะ เลือกอันนี้ครับ แล้วก็กดกากบาทเข้าไปเลยเมื่ออยู่ที่หน้านี้นะครับ เราก็เลือกมาที่ Dokapon เลยนะครับ เลือกจุดๆนี้ไปเลยนะ อันอื่นไม่ต้องไปยุ่งมันครับ มันเป็นลาย อ่า เป็นลายเส้นของผมเอง ไม่ต้องมีสนใจมัน เลือกมาตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดกากบาทเข้าไปเลย อ่า อันนี้เราก็จะเลือกเลยครับว่าอันนี้อะไร play หนึ่ง player one ก็คือคนที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ อันนี้สูตรได้เฉพาะคนที่หนึ่งนะ สอง สาม สี่ ไม่ได้นะครับ เหมาะกับเล่นเนื้อเรื่องมากอันนี้นะครับ ถ้าจะเล่นกันเองสู้กันเอง ไม่แนะนำให้ใช้ครับ เพราะว่ามันโกงอยู่คนเดียวนะ แต่ถ้าเล่นกับคอม แล้วเราเป็นคนที่หนึ่งอ่ะ โอเค อันนี้ดีนะครับ อ่ะ ผมกดไปเลยหมดเลยนะ อ่ะ money Infinity เอช พี ก็คือเลือดนะครับ เลือดผมเต็ม อันนี้คือ job ครับ ก็คือ job ก็คือพวกอาชีพที่เราปลดล็อกให้แล้วนะครับ แต่ผมจะเขียนว่า player one นะครับ ก็คือเฉพาะคนที่หนึ่งนะครับ จะเปิดหมดก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนอันนี้คืออะไร หนึ่ง channel เก้าสิบเก้า channel นะครับ ก็คือกำหนดตาเดินในการเดิน หนึ่ง ตากับ เก้าสิบเก้า ตา หรือ เก้าสิบเก้า ช่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้วิธีกดยังไง โดยการใช้ปุ่ม อาร์ สอง แอล สอง นะครับ ในการกด อ่ะ ผมกดเลยเลยสีเหลือง แล้วก็ return to the king ก็คือกด อาร์ สาม พร้อมกดปุ่มลงเนี่ย เราจะกลับไปปราสาทหาหา king อ่า ตัวพระราชาได้เลยนะครับ อ่า ผมก็กดไปด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วมันจะมีสีเหลืองขึ้นนะ ในคลิปอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ากล้องผมมันจับสีเหลืองกลายเป็นสีขาวนะครับ เพราะสีเหลืองมันอ่อนนะ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ผมเลือกหมดเลย พอเลือกเสร็จแล้วผมกดปุ่ม start ผมกดปุ่ม X X X จบครับ เดี๋ยวรอมันจะกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมครับ ให้เราเลือกเข้าเกม อ่า คราวนี้ผมไม่ใส่ชีตแล้วนะ ผมใส่ไปแล้ว ผมเลือกอันแรกเลย ผมจะเข้าเกมได้ละ
Dokapon Kingdom! Welcome. What mode do you want? All right,
อันนี้ผมเล่นแบบปกตินะ
normal mode.
ไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องนะครับ จะได้เร็ว ไม่ งั้นต้องมานั่งเสีย
How many weeks would you like to play?
เวลาดูมันพูดคุยนะ อันนี้ผมจะเทสให้
What level would you like to start from?
ดู
How many people are playing today?
ผมจะไม่ปรับแต่งอะไรเยอะนะ เพราะว่าผมแค่ลองเทสให้ดูนะครับ ก็คงไม่ไปเลือกชื่อเปลี่ยนชื่อ
Pick which controller you like.
ตัวละคร อะไรนะ
Okay, so here are our heroes.
สูตรที่เขียนว่า player หนึ่งที่ได้นะคืออันนี้นะ
Are we okay with these players?
ครับคนนี้เท่านั้นนะครับไอคนที่หมวกแดงเนี่ยได้ คนอื่นจะไม่ได้สูตรตรงนั้นนะ ที่มีอะไรที่ขึ้นด้วยคำว่า player one นะครับคือ player หนึ่ง
All right, let's determine turn order now.
อย่างเลือดไม่ ลด อ่า เอช พี ไม่จำกัด อ่า ไอเงินเต็มอะไรประมาณเนี้ย
And
คนแรก เท่านั้นที่จะได้ไม่เกี่ยวกับคนเดินตาแรกนะครับ
here it is.
แต่เป็นคนแรกของจอยนะครับ
To Dokapon Kingdom we
ก็คือพูดง่ายๆว่าจอยหนึ่งนั่นแหละครับ
go!
อ่า อันนี้มันจะปลดล็อกเห็นไหมครับ เป็นอาชีพมันจะปลดทันที อ่า โอเคนะ อ่า ผมให้ดูนะครับ เงินผมเต็ม เฉพาะคนแรกนะ เห็นไหมครับ Player one เงินเต็ม สอง สาม สี่ ไม่เต็ม เห็นไหมครับ จะเป็น เก้าเก้าเก้า เลือดล่ะ เห็นไหมครับ เป็น เก้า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  ทับห้าสิบ อันนี้เลือดผมจะยาวมาก เห็นไหม มันเป็นสีดำแถบเลย ก็คือ เก้าเก้าเก้า นะครับ อ่า โอเคนะ ส่วนอาชีพต้องไปที่ job ก็คือเข้าไปหาพระราชานะครับ งั้นเดี๋ยวผม อ่า ผมจะเดินให้ดูก่อน วิธีการเดินนะครับ ให้ได้ เก้าสิบเก้า แล้วกด move ทอดลูกเต๋าไปเลยครับ อ่า ลูก wallet ไอ้ รูเล็ตไปเลยครับ ได้เท่าไหร่ช่างหัวมันครับ ช่างมันครับ ไม่ต้องสนใจ อ่า ตอนนี้ผมได้ห้าใช่ไหมครับ อ่า ผมอยากจะได้ เก้าสิบเก้า ผมกดไปเลยครับ เห็นไหมครับ ผมกด แอล ที หนึ่ง ตัวนี้จะเป็น เก้าสิบเก้า เห็นไหมครับ ผมสามารถเดินได้ เก้าสิบเก้า ช่องเลย บอก อ้าว หู แล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดแหละ ต้อง เก้าสิบเก้า กว่ามันจะลดเสียเวลานานใช่ไหม นะครับ อ่า ผมเดินให้ดูก่อนนะครับ ผมเดินเท่าไหร่ก็ได้ ผมจะไปไหนก็ได้เลย แล้วแต่ผมเลย แล้วแต่อารมณ์ผม แต่ถ้าผมอยากจะหยุด เช่นผมจะไปซื้อไอเทม ผมจะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะไม่เป็นไรผมผมไม่เอา item ดีกว่าผมจะสู้ศัตรูให้ดูจะได้เร็วอ่ะผมจะหยุดที่ช่องนี้นะครับซึ่งมันไกลแล้วละ ทำยังไงล่ะมันเหลือแปดสิบเก้า กด อาร์ สอง ครับมันจะกลายเป็นหนึ่งหรือศูนย์ทำให้เราหยุดได้เลยนะครับอ่ะผมกดให้ดูนะ อ่ะเห็นไหมครับมันจะหยุดทันที เห็นไหม แต่ถ้าเราอยากจะเดินต่อได้ครับ กด no กดตรงนี้ก่อนก็ได้หรือกด no ก่อนก็ได้ครับถ้ากดตรงนี้ต่อปุ๊บเนี่ย เราก็จะเดินต่อได้อีกไกลแต่ถ้าเกิดเราไปกด no เลยมันจะถอยหลังหนึ่งช่องแล้วมันก็ถามเรา yes เหมือนเดิม เห็นไหม มันจะย้อนแต่มันก็ถาม yes เหมือนเดิมเพราะมันให้เราเป็นศูนย์อย่างเดียวเลย แต่ถ้าเกิดผมอยากจะเดินต่อผมกดตรงนี้ทีนึงก่อน แล้วผมมากด no มันจะหยุดเห็นไหมครับผมจะเดินได้ต่อนะอ่าอันนี้คร่าวๆนะอาจจะงงสับสนแต่ใช้สักพักเดี๋ยวคงเป็นครับอ่าผมจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเข้าโหมดสู้ศัตรูให้ดูเลย อ่าผมกด อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับหยุดเลยไอ้ อาร์ สอง นะครับผมล่ะหยุดละผมสู้เลย อันนี้คือการกำหนดช่องเดินครับอยากไปไหนก็ไปได้เลยครับ วิธีนี้ใช้ได้กับทุกตัวเลยนะครับอ่าทุกคนเลยนะครับไม่ใช่ทุกตัว อืม อ่านะครับคนนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ผมดูผมลองให้ดูนะครับผมกดไปเลย อ่าผมเดินได้แค่สองตานะครับผมกด แอล สอง เลย เห็นไหมครับเป็นเก้าสิบเก้าดังนั้นใช้ได้กับทุกคนเลยครับ ไม่เกี่ยวกับ player หนึ่งนะครับหรือคนที่หนึ่ง นะอ่า ผมอยากหยุดตรงนี้นะครับผมก็กด อาร์ สอง เห็นไหมครับมันจะหยุดเลย อ่า อ่าโอเคนะอันนี้เราจะกลับไปหาพระราชานะครับอันนี้ผมเดินสี่ใช่ไหม ผมเดินไปสามนะครับ อนาล็อกลงอนาล็อกสามกดลงดังแก๊กนะครับไม่ใช่ดันลงแบบนี้นะดันดันกดลงดังแก๊กแล้วก็กดทิศทางลงพร้อมกันเราจะกลับไปที่ปราสาทเหมือนเดิมครับอ่ะผมรอให้ดูนะกดลงนะครับแล้วก็นี่ก็ลง มันจะกลับกลับไปหาราชานะครับก็คือสามารถไปเปลี่ยน job ได้แต่อันเนี้ย อันเนี้ยจะไม่มี job เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ใช่คนที่หนึ่งเห็นไหมครับจะมีสามอันเริ่มต้นอยู่แล้วนะ เพราะว่าไม่ใช่คนที่หนึ่งครับดังนั้นเปลี่ยน job ไม่ได้อ่าเปลี่ยนได้แต่ว่าไม่ได้มีครบผมอย่างที่ผมบอกคือคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งเท่านั้นที่จะมี job ครบนะ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่าครบไหมครับผมลงตรงนี้ ผมเอาตรงนี้เลยแล้วกัน อ๋อไม่ได้ต้องสู้ต่อ อืม อืมถ้าทางตายยาก อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันครับ เพราะว่าถ้ารอกว่าจะสู้น่าจะทางจะตายยาก เพราะว่า สู้ทีละเก้าเก้าเก้าเลือดเจ็ดสิบเจ็ดน่าจะหลายรอบนะครับ อ่ะก็ทำให้ดูเท่านั้นเองก็คือว่าวิธีการใช้งานแบบนี้นะ ส่วนจ็อบอ่ะต้องเฉพาะคนที่คนแรกเท่านั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตามคลิปนี้เลยครับ